สวัสดีครับ ผมนายธัญเทพ องค์อาจ รหัส 660612078 Section 801 นะครับ เรามาอยู่กับหัวข้อคณิตศาสตร์ในสถานการณ์ปัจจุบัน วันนี้ผมก็จะมานำหัวข้อคำนวณโภชนาการทางอาหารและก็สุขภาพนะครับ โภชนาการทางอาหารถือเป็นสิ่งสำคัญต่อร่างกายของเราเป็นอย่างมาก ถ้าเราได้รับสารอาหารที่มากเพียงพอนะครับ สุขภาพของเราก็จะแข็งแรงขึ้นตามไปด้วย ซึ่งเราก็สามารถใช้เลขคณิตศาสตร์มาเกี่ยวข้องได้ในหลาย ๆ ด้านนะครับ เพราะว่าต้องใช้ในการคำนวณตัวเลขในการดูแลร่างกายของเรา แล้วก็วางแผนการรับประทานอาหารให้อย่างเหมาะสมนะครับ ต่อมาเรามาดูวิธีคำนวณค่าต่าง ๆ กันนะครับ 1. คำนวณแคลอรี่ที่เราได้รับมา ซึ่งปริมาณแคลอรี่ในแต่ละวันนะครับ ก็คำนวณได้จากน้ำหนัก ส่วนสูง อายุ แล้วก็ระดับกิจกรรมออกกำลังกายที่เราออกนะครับ แล้วก็อาหารในแต่ละมื้อนะครับ เราก็จะได้รับแคลอรี่ที่ต่างกัน 2. ดัชนีมวลกาย ซึ่งดัชนีมวลกายก็จะมีสูตรอยู่ว่า น้ำหนักส่วนด้วยส่วนสูงยกกำลังสองนะครับ เราก็ได้ค่านี้มา 3. อัตราการเผาผลาญพลังงาน ซึ่งอัตราการเผาผลาญพลังงานก็จะมีสูตรอยู่นะครับ มีทั้งสูตรของผู้ชายแล้วก็ของผู้หญิง ซึ่งหลังจากเราคิดได้สูตรนี้มา แล้วก็มาคำนวณนะครับ ว่าเราจะควรคงน้ำหนักไว้หรือว่าลดเพิ่มน้ำหนักนะครับ 4. สัดส่วนสารอาหาร อาหารก็แบ่งเป็นโปรตีน คาร์โบไฮเดรต ไขมัน ซึ่งมีแคลอรี่ที่ต่างกันนะครับ อย่างโปรตีน 1 กรัมก็มี 4 แคล คาร์โบไฮเดรต 1 กรัมก็มี 4 แคล แล้วก็ไขมัน 1 กรัมมี 9 แคลนะครับ ซึ่งเราก็ต้องคำนวณว่าในแต่ละวันเราจะกินโปรตีน ไขมัน คาร์โบไฮเดรตเท่าไหร่นะครับ ตามเป้าหมายที่เราต้องการ 5. วางแผนมื้ออาหารนะครับ ตัวอย่างถ้าเราต้องการกิน 2,000 แคลต่อวัน เราอยากได้ 40% ที่มาจากคาร์โบไฮเดรต 30% มาจากโปรตีน 30% มาจากไขมันนะครับ เราก็ต้องคำนวณปริมาณสารอาหารนะครับ ซึ่งก็จะมีสูตรคิดอยู่ด้านล่างนี้เลย อย่างสุดท้ายก็คือ 6 นะครับ อัตราการเต้นของหัวใจที่เหมาะสมในการออกกำลังกาย ซึ่งคำนวณค่าแม็กซิมัมได้นะครับ โดยใช้สูตร 200 ลบอายุนะครับ การออกกำลังกายที่ดีควรให้อัตราการเต้นของหัวใจอยู่ที่ 50-85% นะครับ อย่างสุดท้ายก็คือประโยชน์ของมันนะครับ ซึ่งการใช้คณิตศาสตร์นั้นมีบทบาทสำคัญมากนะครับ ในการวางแผนด้านสุขภาพแล้วก็โภชนาการของเรา เช่นการคำนวณแคลอรี่ที่ต้องการ ดัชนีมวล หรืออัตราการเผาผลาญนะครับ หรือจะเป็นปริมาณสารอาหารที่เราต้องการนะครับ เราก็นำมาคำนวณนะครับ เพื่อให้ร่างกายเราของนั้นแข็งแรงแล้วก็สุขภาพดีนะครับ ก็มีประมาณเท่านี้ครับ ขอจบรายงานนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ